เอาละ มันจะได้เปล่าวะ เพราะว่า
มันจะได้ปะเนี่ย จะเห็นผลปะเนี่ย
ไม่รู้เลย รถแบบมันมีทั้งคราบน้ำคราบอะไรเลยเห็นปะ
เออ
จริง ถึงน้ำยา ขึ้นลงซ้ายขวา เริ่มโอเค ตักผ้าเราเช็ดน้ำยาออก ครับพี่นก
โอเค
อ่ะเราเช็ดไม่หมดหรอก
เพราะว่าฝนมันลงอะเนาะ
แต่ดูเม็ดน้ำ
เออเป็นเม็ดแล้วได้
เดี๋ยวนะ
เออ
ดูเม็ดน้ำตรงนี้ดูเม็ดน้ำตรงนี้ เราก็ดึงไว้
ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เงานะเพราะว่ามันมีไอ้นี่อยู่
ใช่โดนเงามากอ่ะ ดูดิ
เออ
นี่ขนาดเคลือบลวกๆนะ ต่างกันนะดูเม็ดน้ำอันนั้นเป็นแผ่นเลย
ว้าวแก
ดูน้ำดูเป็นแผ่นเลย
เออ
ดูนี้
คือถ้าแบบฝนไม่ตกด้วยก็คิดว่าน่าจะ เออเลิศว่า
แต่มันเงานะ
เออเงาเงาเลยว่ะ
Supernova เคลือบเปียกได้เคลือบแห้งได้
มันเคลือบเปียกได้
เดี๋ยวไว้ล้างรถดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำอีกรอบหนึ่งนี่ขนาดทำลวกๆผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO นะคะไม่ได้ไก่กา กดใช้ได้เลยครับ
Glossy Crazy Car Body.